พอใจมันวอบแวบไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่อยๆนะ เราก็ไปอยู่กับกรรมฐานสักอันหนึ่งสบายๆพอเราไปอยู่สบายๆเนี่ยมันจะได้สมาธิขึ้นมาแต่ยังเป็นสมาธิแบบอารัมปณูปนิชฌาน พอเรามีสมาธิ เยอะระดับหนึ่งแล้วใจมันเริ่ม ไม่ค่อยวอกแวกไม่ค่อยฟุ้งซ่านแล้ว ตัวเนี้ยเราค่อยพัฒนามานะให้ใจมันตั้งมั่น พัฒนาได้ยังไงอะสมมติพอใจมันเริ่มไม่ฟุ้งซ่านน้อยนะพอมันไหลแวบไปเรารู้ทันนะ จิตที่ไหลมันไปมันจะดับมันจะเกิดใจที่มันตั้งมั่นขึ้นมาง่าย ถ้าเราเข้าใจนะว่าสมาธิมันมีทั้งแบบพักผ่อนนะมีทั้งแบบตั้งมั่นเนี่ย แล้วเราค่อยๆฝึกเนี่ย เราจะไม่หลงทาง แต่ถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักใจที่มันตั้งมั่นเลยเนี่ยส่วนใหญ่ใจมันจะออกนอกใจที่มันออกนอกเนี่ยมันจะมาเดินปัญญายังเดินไม่ได้ เพราะว่าพอทันทีที่ใจมันตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยขันธ์มันจะแยกอัตโนมัติ แต่ถ้าใจยังไม่ตั้งมั่นโดยอัตโนมัติเนี่ยขันธ์มันไม่แยกนะ สมมติอย่างเราเราเพ่งจ้องอยู่เนี่ยมันขันธ์มันยังรวมกันอยู่ ขันธ์ยังรวมกันอยู่จะมาดูขันธ์เป็นไตรลักษณ์ส่วนใหญ่อย่างมากก็ได้แค่คิดเอา คิดเอาเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดปัญญาที่แท้จริงนะ บางทีบางคนคิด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 ไปเรื่อยๆนะคิดเรื่องกายไม่เที่ยง คิดเรื่องกายไม่ใช่ตัวเราบางทีใจมันก็สงบขึ้นมาได้นะ แต่อันนี้ครูบาอาจารย์บอกส่วนใหญ่ ผลที่ได้มันยังเป็นสมถะอยู่ ยังไม่ใช่วิปัสสนา แต่ว่าถ้าเราค่อยๆฝึกนะจนเห็นใจมันตั้งมั่นนะแล้วเราจะรู้เลยว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะ จิตเป็นปกติเงี้ยแต่ว่าใจมันเป็นคนรู้คนดูนะเห็นเลยร่างกายเคลื่อนไหว ร่างกายถูกรู้ถูกดูนะร่างกายไม่ใช่ตัวเรา บางทีก็เห็นเลยใจมีความสุขมีความทุกข์อะไรเงี้ยใจมันก็ไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวเรา บางทีเห็นความโกรธเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปความโลภเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเรา ถ้าภาวนามาถึงตรงนี้นะมันเห็นเลยไอ้จิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับ จิตผู้รู้เนี่ย มันเป็นของแปลกนะว่าตอนเราฝึกกรรมฐานนะ เราพยายามฝึกแทบตายเลยนะกว่าจะเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาได้นะ พอเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาได้เนี่ยเราภาวนาไปนะ จนผ่าน เรียกว่าอะไรค่อยๆเห็นว่าร่างกายจิตใจไม่ใช่ตัวเรานะ มันดูไปเรื่อยจนเห็นเลยว่าร่างกายเนี่ยเป็นทุกข์ล้วนๆนะได้เป็นพระอนาคามีนะ เหลือจิตผู้รู้เนี่ยที่เป็นธรรมะที่อัศจรรย์นะใน ในของโลกเนี่ย หัวสุดท้ายนะเราภาวนามาแทบตายต้องมาทำลายตัวรู้อีกนะ ยากกว่าอีกนะยากกว่าฝึกให้ตัวรู้เกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นนะฝากพวกเราไว้ค่อยๆฝึกอย่าฝึกกรรมฐานข้ามขั้นนะ ทุกวันนี้มีคนแปลกๆเข้าไปที่วัดเยอะ แต่ว่าพระอาจารย์มีบุญอยู่อย่างหนึ่งว่าไม่ต้องไปรับแขก เห็นน้องๆมาเล่าให้ฟัง โอ้ตอบปัญหายาก มาถึงก็จะเอาทำลายอะไรปล่อยวางกายปล่อยวางจิตทำลายผู้รู้อะไรเงี้ย มันยากนะคนละขั้นกันนะ อย่างหลวงปู่ดูลนะเมื่อสมัยก่อนที่หลวงพ่อไปเรียนนะครูบาอาจารย์เก่งๆนะท่านยังบอกเลยนะว่าครูบาส่วนใหญ่ เป็นผีใหญ่ เป็นผีใหญ่คือเป็นพรหม เป็นพรหมเนี่ยคือส่วนใหญ่ได้แค่อนาคามีนะ น้อยองค์นะที่จะปล่อยวางผู้รู้ได้เนี่ย เพราะส่วนใหญ่พอภาวนามาแล้วตอนที่มันปล่อยว่าร่างกายเนี่ยมันจะเห็นนะโอ้ จิตมันกว้างขวางไม่มีประมาณนะคล้ายๆธรรมะมันอัศจรรย์ ท่านคิดว่าท่านปล่อยหมดแล้วเพราะมันปล่อยกายไปแล้ว แต่ท่านไม่เห็นว่ามันยังหวงจิตอยู่ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่ท่าน มีญาณบารมีแก่กล้ามาบอกให้นะส่วนใหญ่ติดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคนที่เข้าไปถึงขั้นปล่อยวางกายนะมันเหลือแต่จิตนะใจมีความสุขมาก ใจที่มีความสุขมากมันคิดว่าไม่มีอะไรเหลือแล้ว จริงๆมันต้องเดินบรรยายขั้นหนึ่งขั้นทำลายตัวรู้นั่นนะ ขั้นนี้ยากนะ คล้ายๆขั้นปล่อยวางกายเนี่ย มันยากแล้วเพราะว่าจิตที่มันเคยชินอยู่กับในโลกนะอยู่ในกามาวจรภูมินะมันจะพ้นจากกามาวจรภูมิไปนะ มันต้องเห็นเลยว่า กามกับปฏิฆะเนี่ย ไม่ใช่ของดีไม่ใช่ของวิเศษ มันทำลายกามกับปฏิฆะไปได้แล้วใจก็ไปอยู่ สมาธิขั้นสูงนะอยู่กับรูปภพอรูปภพนะ ค่อยๆฝึก พระอาจารย์ อดทนนะมาสอนพวกเรา จริงๆก็คือ อยากให้พวกเราไปฝึกสติกัน ง่ายที่สุดเลยนะ บางคนชอบคิดว่าเอ๊ะทำไมให้ฝึกของง่ายๆสติเนี่ยแหละถ้าเราฝึกถูกนะวันหนึ่งนะภาวนาได้แต่ต้นจนจบเลยนะ แต่ถ้าเราไม่ใจไม่เข้าใจเรื่องสติเนี่ยนะ ยังต้องงมเข็มอีกนานนะ ยังต้องหาทางเดินกันอีกนานนะ อย่างเราเคลื่อนไหวหยุดนิ่งเราเดินยืนเดินนั่งนอนถ้าเราไม่มีสตินะ ใช้เวลาอีกเยอะ ใจมีความสุขก็ไม่รู้ทันใจมีความทุกข์ก็ไม่รู้ทัน ใจมีความโลภก็ไม่รู้ทันใจมีความโกรธก็ไม่รู้ทันเรียกว่าไม่มีสติ ยังต้องใช้เวลาเดินทางอีกยาวไกล ถ้าเรามีสติของเราไปเรื่อยๆนะร่างกายยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดนะ มีสติไปเหมือนที่หลวงพ่อพุธท่านสอนนะ ถ้าเราดูไปเรื่อยๆนะวันหนึ่งนะจะเห็นเลยร่างกายยืนเดินยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดเนี่ย มันจะเกิดมันจะได้มหาสติมหาปัญญาไปฝึกเบื้องแรกนะได้สติ พอฝึกไปช่วงหนึ่งจะเป็นสติอัตโนมัติปัญญาอัตโนมัติ สติอัตโนมัติตัวนี้มันเกิดเองแล้วใจมี สติอัตโนมัติมีสมาธิที่ถูกต้องแล้วแล้วมันจะเห็นเลยว่าขันธ์ห้าเนี่ย ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราหรอก